ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
ជំរាបសួរចាអលោកអ្នកស្ដាប់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน พบกับดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูร ทรงศิลป์ในรายการสนุกกับภาษาอาเซียน ตอนไปเที่ยวนครวัดค่ะ ยังไม่ถึงนครวัดค่ะ แต่ว่าถึงปราสาทแล้วนะคะ ทีนี้ปราสาทของเขมรนั้นไม่ใช่ปราสาทสมัยใหม่นะคะ เป็นปราสาทโบราณค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้คำว่าโบราณนะคะ ท่านผู้ฟัง คำว่าโบราณ ภาษาเขมรออกเสียงว่าโบราณ โบราณ แปลว่าโบราณ หรือแปลว่าเก่าค่ะ โบราณ คำว่าโบราณเนี่ยนะคะ ท่านผู้ฟัง เขาจะใช้ไปขยายคำอื่นเพื่อบอกความเก่า หรือบอกความที่เคยมีมาในอดีตกาลนานมาแล้ว เช่นถ้าเราจะบอกว่าปราสาทโบราณ ท่านผู้ฟังจะพูดว่าอย่างไร ท่านผู้ฟังเรียนรู้คำว่าปราสาทไปแล้วนะคะจำได้ไหมคะ ปราสาท ออกเสียงว่า ปราสาท ปราสาท เพราะฉะนั้นวันนี้เรียนรู้คำว่าโบราณ ท่านผู้ฟังก็เอาคำว่าปราสาทกับคำว่าโบราณมารวมกัน ก็จะออกเสียงว่า ปราสาทโบราณ ปราสาทโบราณ ก็แปลว่าปราสาทโบราณค่ะ แล้วถ้าจะพูดว่ารถยนต์โบราณล่ะคะ คำว่ารถยนต์ท่านผู้ฟังก็เรียนรู้ไปแล้วนะคะ รถยนต์โบราณ เราก็พูดว่า ลานโบราณ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ลานโบราณ
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
รถยนต์โบราณค่ะ จะบอกว่า
ถนนศรีอยุธยา
ของโบราณหรือของเก่า
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
ก็บอกว่า របស់
ที่ www.moeradiothai.net
โบราณ របស់ โบราณ ของโบราณหรือของเก่าค่ะ ท่านผู้ฟังมีจักรยานใช่ไหมคะ ท่านผู้ฟังก็เคยเรียนรู้คำว่าจักรยานไปแล้วนะคะจำได้ไหมคะ คำว่าจักรยานก็คือคำว่า กล่องใช่ไหมคะ นึกออกไหมคะ กล่อง กองโบราณ กองโบราณ ก็แปลว่า จักรยานโบราณค่ะ นอกจากนั้นคำว่าโบราณเนี่ยนะคะ เรายังสามารถที่จะใช้เป็นคำนามได้ เช่นบอกว่า กาลปีโบราณ กาลปีโบราณ ก็แปลว่า เวลาตั้งแต่โบราณค่ะ คำศัพท์นี้นะคะท่านผู้ฟัง ส่วนใหญ่มักใช้เป็นบทสมาสที่คู่กับคำนามอื่นๆ เช่นบอกว่า โบราณกาล โบราณกาล ก็คือโบราณกาลค่ะ หรือบอกว่า โบราณวัตถุ โบราณวัตถุ โบราณวัตถุค่ะ แต่สำหรับถ้าเป็นคำประพันธ์ร้อยกรอง ในภาษาเขมรอาจจะใช้คำว่า โบราณเลยก็ได้นะคะ โบราณเพื่อที่จะให้สัมผัสคำอื่น แต่ว่าโดยทั่วๆไปเขมรจะใช้ออกเสียงว่าโบราณค่ะ ในภาษาที่ใช้พูดกันสื่อสารโดยปกติ ขยมจองตือตัวสนาปราสาทโบราณ ขยมจองตือตัวสนาปราสาทโบราณ แปลว่า ฉันอยากไปชมปราสาทโบราณค่ะ ท่านผู้ฟังอยากไปชมปราสาทโบราณในประเทศเขมรด้วยกันไหมคะ ถ้าอยากไปชมปราสาทโบราณที่มีชื่อว่าปราสาทนครวัด ก็โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.